สปอย เสน่ห์รักขุนนางหญิง จำนวน4เล่มจบ เป็นนิยายอีกเรื่องหนึ่งที่แอดชอบมาก อันดับหนึ่งในดวงใจอ่านไม่ต่ำกว่า4รอบจึงอยากมานำเสนอกับทุกคน หากมีโอกาสอาจนำมาทำนิยายเสียงให้ทุกๆคนได้ฟังกัน วันนี้เลยจะมาสปอยเนื้อเรื่องมาให้สมาชิกฟังกันก่อน เสน่ห์รักขุนนางหญิงเป็นนิยายแนวย้อนเวลามาแก้ไขอดีตแก้แค้นไหมแอดไม่แน่ใจ55แต่เหมือนนางเอกจะกลับมาทำในสิ่งที่ตนเองอยากจะทำมากกว่า เปิดเรื่องมาในยุคสมัยที่มีสงครามและความยากลำบากอยู่ทุกคนทุกแห่ง นางเอกเป็นเพียงลูกอนุสายรองที่เป็นลูกอนุอีกที จะเห็นได้ว่าในสังคมสมัยนั้นถือชนชั้นเป็นสำคัญการที่นางเอกเป็นลูกอนุสายรองจึงไม่มีทางเลือกมากนัก ดังนั้นเป้าหมายเมื่อมีโอกาสกลับมาคือการเปลี่ยนชะตาชีวิตไม่กลับไปในเส้นทางเดิมที่ตัวเองเคยเดิน ส่วนตัวแอดชอบนางเอกแนวนี้มากคือเป็นคนมีเสน่ห์สวยรูปร่างเย้ายวนเป็นแนวสาวสวยที่น่าหลงไหลเหมาะกับให้ผู้ชายลุ่มหลง หลายคนที่อ่านอาจไม่ชอบนิสัยนางเอกนางเอกจะมีความคิดไม่เหมือนคนสมัยนั้น ไม่เป็นไปตามครรลองคลองธรรม การที่มีประสบการณ์ในอดีตมาทำให้นางเอกมีความคิดจะหาสามีดีๆสักคน คนที่สามารถอยู่ด้วยกันอย่างเรียบง่ายและแน่นอนว่าจะไม่เป็นอนุที่ต่ำต้อยเด็ดขาด ทำให้ดูเหมือนนางเอกใจโลเลพยายามเข้าหาผู้ชายที่เหมาะสมกับตนเอง และยังมีบางมุมที่ยังลังเลกับอดีตสามีในชาติก่อนเพราะเหตุและผลต่างๆ ซึ่งในชาตินี้เปลี่ยนไปมากทำให้อดีตสามีปฏิบัติกับนางเอกต่างไปกับในอดีต ในชาติก่อนนางเอกก็พยายามดิ้นรนกับสถานภาพบุตรอนุของตนจนได้เป็นภรรยาแม่ทัพ แต่ด้วยเล่ห์กลต่างๆที่นางเอกทำเพื่อให้ได้เป็นภรรยาของเขาทำให้อดีตสามีรังเกียจนางเอกแม้จะยอมแต่งงานด้วยแต่ไม่ยอมแตะต้องนาง อีกทั้งมีหญิงสาวต่างๆเข้ามาพัวพันในชีวิตของพวกเขา จนถึงจุดที่อดีตสามีต้องการหย่านางเอกเพื่อแต่งลูกพี่ลูกน้องของนางเอกเข้ามา ทำให้นางเอกยอมรับไม่ได้ยอมเผาตัวเองตายดีกว่าถูกหย่าออกไป แอดชอบตอนนางเอกถามตัวเองว่า ทำไม ทำไม อยู่ในกองไฟที่เผาผลาญอยู่รอบตัวทำให้เห็นความคลั่งแค้นกับคล่องใจที่นางเอกได้รับ ทั้งยังไม่เข้าใจว่าตนเองผิดตรงไหน ตอนที่นางเอกมาเกิดใหม่ตรงกับช่วงเวลาที่มีสงครามเข้ารุกรานมาพอดี ทุกคนกำลังอพยพหนีตาย ซึ่งมีตระกูลหนึ่งที่ถือเป็นตระกูลชั้นสูง นั่นคือตระกูลหวัง ที่ทุกคนหวังพึ่งใบบุญเป็นแกนนำในการหนีสงครามในครั้งนี้ นางเอกก็เช่นเดียวกัน นางใช้ประสบการณ์ในอดีตเรียกร้องความสนใจจากหวังชี คุณชายเจ็ดสกุลหวัง เสียงรองเท้าไม้ที่ก้าวเดินเป็นจังหวะขัดกับเสียงพิณของคุณชายเจ็ดเรียกร้องความสนใจจากเขาได้จริงๆเป็นฉากเปิดตัวนางเอกที่แอดว้าวมากทำให้เห็นภาพเสน่ห์ของนางเอกออกมาเลย ทำให้หวังชีในตอนนั้นที่ยังไม่คิดอะไรเกิดความสนใจในความแปลกและการกระทำของนางเอกยอมให้นางเอกติดตามขบวนอพยพไกลๆเมื่อเริ่มขบวนอพยพนางเอกอาศัยความทรงจำจากชาติก่อนช่วยให้ทั้งขบวนรอดพ้นอันตรายถึงแม้หลายคนยังไม่เชื่อในความสามารถของนางเอกแต่ก็สามารถยกระดับนางเอกจากบุตรสายรอง ให้สูงขึ้นมาในใจทุกคนได้ จนขบวนนางเอกมาพบกับกองทัพของอดีตสามี ทำให้เหตุการณ์ต่างไปจากชาติก่อน อดีตสามีเหมือนจะให้ความสนใจนางเอกมากขึ้นต่างจากในอดีตชาติ แต่นางเอกในตอนนั้นก็ตัดสินใจจะไม่ไปกลับไปสู่วังวนเดิมอีก แต่เหตุการณ์ก็พลิกผันไปต่างๆนานาจนทำให้ทั้งสองมาพัวพันกันอีก จนมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้นางเอกคิดจะเปลี่ยนใจที่จะกลับมาอยู่ข้างอดีตสามีเป็นภรรยาเอกของเขาอีกครั้ง แต่ความจริงจากอดีตก็กลับมาอีกครั้ง อดีตสามีกลับรับลูกพี่ลูกน้องของนางเอกคนนั้นมาเป็นอนุของตนเอง เขาเพียงคิดว่าแค่เป็นอนุผู้หนึ่งเท่านั้นแต่หารู้ไม่ว่านั่นคือจุดที่นางเอกรับไม่ได้ที่สุด และไม่ยินยอมที่จะเป็นภรรยาของเขาอีกต่อไป ในจังหวะนั้นนางเอกที่มีความชื่นชมและยกย่องหวังชีมาตลอด ก็เกิดความสัมพันธ์กันขึ้นมา สาเหตุเกิดจากความหวังดีเกินไปของสาวใช้พระเอก ที่คิดว่านางเอกเป็นคนในใจของพระเอกที่คอยห่วงใยช่วยเหลือมาตลอด เลยจัดการทุกอย่างเสร็จสรรพทำให้พระเอกนางเอกเขามีค่ำคืนวสานร่วมกัน นางเอกรู้ตัวเองดีว่าตนเองไม่มีฐานะสมกับพระเอกไม่สามารถเป็นภรรยาเอกของเขาได้ พระเอกก็เช่นเดียวกัน ด้วยฐานะของเขาให้ฐานะนางเอกได้เพียงตำแหน่งอนุผู้สูงศักดิ์เท่านั้น แต่ด้วยใจนางเอกไม่ยินยอมถึงแม้ร่างกายจะเป็นของพระเอกแล้วก็ไม่ยอมเป็นอนุ และเมื่อมาเจออดีตสามีที่รับน้องสาวเป็นอนุอีก นางเอกจึงหมดหวังกับชีวิตนี้ที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอดีตอะไรได้เลย นางเอกเลยขี่ม้าออกไปรบกับข้าศึกที่กำลังรุกเข้ามาในเมืองด้วยตัวคนเดียว จนพระเอกร้อนรนส่งองครักษ์ของตนไปปกป้องอารักขา เหตุการณ์นี้ทำให้คนในตระกูลของนางเอกเห็นความสำคัญของนางเอก ตัดสินใจพานางเอกเข้าไปในเมืองหลวงด้วย เมื่อมาถึงเมืองหลวงฮ่องเต้ ได้ยินเรื่องราวของนางเอกจึงให้นางเอกขอรางวัลกับพระองค์ได้ แต่เหนือความคาดหมายของทุกคน นางเอกขอบวชชีจ้า พระเอกในตอนนั้นที่มีแผนในใจที่จะต้องรับนางเอกมาเป็นของตนเองให้ได้ถึงกับไปไม่เป็น ทำอะไรไม่ถูกไปชั่วขณะ นางเอกในตอนนั้นมีความคิดว่าในเมื่อหางานแต่งงานดีๆให้กับตนเองไม่ได้ก็บวชชีดีกว่า สามารถมีชีวิตพึ่งพาตนเองได้ก็เพียงพอแล้ว หลังจากนั้นฮ่องเต้ประทับใจนางเอกมากมอบตำแหน่งขุนนางเลื่อนลอยตำแหน่งหนึ่งให้นางเอกพร้อมที่ดินและองครักษ์ ทำให้นางเอกคิดว่าแค่นี้ก็เพียงพอในชีวิตนี้แล้ว แต่ไม่จ้าพระเอกไม่ยินยอมเข้ามาพัวพันกับนางเอกตลอดใช้วิธีการต่างๆทั้งหลอกทั้งล่อ ทำให้นางเอกสับสนมึนงง ไม่อาจสลัดความเกี่ยวพันกับพระเอกไปได้ ส่วนอดีตสามีที่ไม่เข้าใจการกระทำของนางเอกก็ตามมาถามนางเอกถึงในวัดว่า ได้ตกลงกันไว้แล้วไฉนนางเอกถึงกลับคำ แถมยังพาลูกพี่ลูกน้องของนางเอกคนนั้นติดตามมาด้วย แอดจะบอกว่าท่านพลาดแล้วท่านแม่ทัพ บวกกับตอนนั้นพระเอกรุกหนักพานางเอกหนีไปกับอยู่เขาด้วย โดยไม่สนใจตระกูลตนเอง ด้วยพระเอกมีความมั่นใจในตนเองว่าสามารถควบคุมทุกอย่างอยู่ในมือ แม้ตระกูลไม่เห็นด้วยกับการแต่งนางเอกแต่เขาก็ไม่ยอมปล่อยมือจากนางเอกพานางเอกไปอยู่ด้วย อย่างที่กล่าวมาพระเอกหวังชีเป็นคนสูงศักดิ์ อีกทั้งรูปงามมากความสามารถเป็นที่หมายปองจากทุกคนในเมืองหลวง ไม่เว้นแม้แต่องค์หญิงที่ลุ่มหลงในตัวพระเอก แต่พระเอกก็เป็นคนหยิ่งในศักดิ์ศรีของตนเอง เขามองว่าตนเองสูงศักดิ์เหนือกว่าราชวงศ์ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องก้มหัวให้ พระเอกจึงวางแผนให้องค์หญิงได้รับการลงโทษ จากความอิจฉาริษยาและหึงหวงขององค์หญิง โดยใช้นางเอกเป็นเหยื่อล่อใช่ค่ะใช้นางเอก นี่คือความเทาๆของพระเอกที่หลายคนไม่ชอบ เพราะตอนนั้นนางเอกกำลังท้องลูกของพระเอกอยู่ แม้จะไม่ได้ประกาศออกมาให้ชัดเจนแต่พระเอกก็รู้อยู่ในใจว่านางเอกกำลังท้อง แต่ยังยินดีสละลูกเพื่อแผนการที่ตนเองวางไว้อย่างมั่นใจว่านางเอกจะปลอดภัย แต่ไม่จ้า มันผิดแผนเพราะนางเอกรักพระเอกมากไม่ยินยอมให้พระเอกได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ จึงยอมแลกเป็นแลกตายกับองค์หญิงไม่สนใจแม้แต่ชีวิตตนเอง ทำให้นางเอกตกอยู่ในสถานการณ์เป็นตาย กว่าจะรอดชีวิตมาได้ทำให้นางเอกสำนึกว่านี่คือแผนการของพระเอก พระเอกเขาถึงกับรู้ด้วยว่านางเอกกำลังท้องอยู่ก็ยังทำเช่นนั้น ทำให้นางเอกเสียใจและผิดหวังกับพระเอกเป็นอย่างมาก ไม่ยอมคุยและพบหน้ากับเขา ทำให้พระเอกว้าวุ่นเป็นอย่างมาก เขาถึงได้รู้ถึงการกระทำที่ผิดพลาดของเขา แต่ก็ด้วยศักดิ์ศรีที่ค้ำคออยู่ทำให้เขาไม่อาจวางลงและขอโทษนางได้ ทั้งไม่ยินยอมจะเสียนางไป กว่าความรักทั้งสองจะฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ กว่าจะมีความสุขนับว่าหนักมากจริงๆสำหรับแอดยังคงชอบนางเอกที่แม้ในความคิดจิตใจไม่ได้ขาวสะอาด แต่มีความคิดและแนวทางของตนเอง แม้ไม่สามารถพลิกชะตาของตนได้แต่ก็สามารถยืนหยัดตั้งมั่นได้อย่างมั่นคง จนท้ายที่สุดทุกคนถึงต้องยอมรับในความรักของทั้งสอง ในส่วนพระเอกก็วางเกียรติศักดิ์ของตนเองเพื่อให้ได้อยู่กับนางเอก แม้จะหลบลี้อยู่ในหุบเขาแต่ทุกคนในเมืองหลวงยังให้ความสำคัญและสนใจ แม้ในตอนแรกพระเอกของเราดูเหมือนจะไม่ได้คิดจะยกนางเอกขึ้นมาเป็นภรรยา ด้วยสภาพความคิดเห็นในสมัยนั้นที่เห็นความสำคัญยึดความเหมาะสมของฐานะเป็นหลัก ว่าฐานะของนางเอกยังไงก็ไม่เหมาะสม แต่ในท้ายที่สุดพระเอกก็เลือกนางเอก กลับเป็นตระกูลหวังและประชาชนที่ไม่สามารถทิ้งคุณค่าและความสามารถของพระเอกไปได้ สุดท้ายต้องเชิญทั้งสองออกมาเพื่อแก้ไขปัญหาบ้านเมืองที่ดูเหมือนมีเพียงพระเอกที่จะช่วยเหลือได้ และจุดที่น่ารักของเรื่องนี้คือลูกๆของพระเอกนางเอก ที่น่ารักมาก อยากให้สมาชิกได้ลองติดตามทดลองอ่านถึงความน่ารักของพวกเขาดู เป็นอีกเรื่องที่แอดแนะนำอย่างสุดใจ มีหลายๆเหตุการณ์ที่น่าสนใจในเรื่องที่แอดไม่ได้กล่าวถึง รวมถึงเหตุการณ์ระหว่างความรักระหว่างพระนางของเราที่เกิดขึ้นมาได้อย่างไรแล้วเบบี้ตัวน้อยเกิดขึ้นตอนไหน แอดอยากให้ทุกคนได้ลองอ่านถึงความหวานของคู่พระนางของเราที่เกิดขึ้น แล้วสมาชิกจะชอบนางเอกแบบที่แอดชอบหรือเปล่า อย่าลืมไปหาเรื่องนี้มาอ่านกันนะคะ